วิทยุ3ชั้นใส่นำสัญญาณ 10 DFB ความสูงที่ 24 เมตร Power Supply 30 แอมป์กำลังส่ง QRO ออกอากาศณสถานี Hotel Sierra Juliet Juliet Victor เลขที่ 37/2 หมู่ที่ 8 ถนนสุราษฎร์โกปาตำบลถ้ำสิงขรอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประกาศจากศูนย์วิทยากู้ภัยคีรีรัฐนิคม แจ้งเพื่อนสมาชิกอาสาสมัครกู้ภัยของอำเภอคีรีรัฐนิคมทุกท่าน เข้าร่วมประชุมในวันอาทิตย์ที่ 31 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2551 เวลา 13.00 น. ณ ห้องประชุมสถานีอนามัยตำบลถ้ำสิงขรอำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันในวันและเวลาดังกล่าวนายเผชิญชูสุวรรณ Hotel Sierra Golf Alpha Number ประธานศูนย์วิทยากู้ภัยคีรีรัฐนิคมผู้ให้ประกาศ แจ้งผู้ที่มีความประสงค์เข้าอบรมเพื่อสอบพนักงานนักวิทยุสมัครเล่นขั้นต้นกับสมาคมนักวิทยุสมัครเล่นจังหวัดกระบี่ Hotel Sierra Alpha Kilo ในวันเสาร์ที่ 4 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2551 ให้นำเอกสารมาส่งที่ Hotel Sierra Juliet Juliet Victor ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ 31 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2551 ค่ะ เรียนเชิญสถานีแรกสำหรับค่ำคืนนี้เรียนเชิญค่ะ
ครับ
เรียนเชิญค่ะ Hotel Sierra Zulu Hotel Echo ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ Hotel Sierra Zulu Hotel Echo ค่ะรับจาก5 เมกะเคระดับ5เมตรกา swimming pool ค่ะตำบลย่านยาวอำเภอคีรีรัฐนิคมสุราษฎร์ธานี QCH ภารกิจที่แบบริคามราบรื่นค่ะ KU 73ค่ะเรียนเชิญสถานีต่อไปค่ะ
Hotel Sierra Uniform Zulu Romeo ครับ
เรียนเชิญค่ะ Hotel Sierra Uniform Zulu Romeo ค่ะ
ด้วยความขอบพระคุณครับ Net Control ศูนย์เมียว อนุรักษ์ครับ report สัญญาณประจำวันรับศูนย์ full scale หมู่ที่3ตำแหน่งก่อน GDS ภารกิจราบรื่น773
ค่ะสวัสดีค่ะ Hotel Sierra Uniform Zulu Romeo ค่ะรับสาขาไม่เจอเขตระดับ5เมตร full scale ค่ะห้องหมู่ที่ 3ตำบลถ้ำสิงขรอำเภอคีรีรัฐนิคมสุราษฎร์ธานี QCH ภารกิจที่เหลือบริการราบรื่นค่ะ KU 73ค่ะเรียนเชิญสถานีต่อไปค่ะ
ใน GPS Romeo Echo Golf ครับ
เรียนเชิญค่ะ Hotel Sierra Romeo Echo Golf ค่ะ
ครับสวัสดีครับ Net Control ครับกับผม Hotel Sierra Romeo Echo Golf ครับขอร่วม report สัญญาณประจำวันครับ บ้านสันติสุขครับอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ครับ KU 73ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ Hotel Select Romeo Echo Golf ค่ะรับจาก5ใน QK ระดับ5เมตร3ค่ะ หมู่บ้านสันติสุขอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี QTH ภารกิจช่วยเหลือบริการราบรื่นค่ะ KU 73ค่ะเรียนเชิญสถานีต่อไปค่ะ